สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาพบกับช่อง เจ Play Plant อีกแล้วนะครับผมเอ่อพอดีตอนนี้นะครับเจมาออกงานอยู่ที่ตลาดนะครับเป็นตลาดต้นไม้นะครับหน้าบริเวณห้างเอ่อ ทวีกิจนะครับผมอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ เจก็มากับพี่ๆขายต้นไม้ ด้วยนะครับผมอันนี้เจก็มาฝากร้านกับเขาไว้ด้วยนะอ่ะเจจะพามาดูนะครับว่า เจเอาอะไรมาขายแต่ทุกต้นเจจะจัดโปรให้นะครับทุกคน นี่เจจัดโปรให้เลย เดี๋ยวทุกต้นเจจะจัดโปรให้เรามาดูกันว่า เจมีอะไรมานำเสนอมั่งอ่ะ ต้นนี้นะครับที่เจนำมาขายก็จะเป็นซานาดูแคระด่างนะครับทุกคนนี่ลายด่างดีๆสวยๆแบบนี้เลยนะนี่อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะซานาดูแคระด่างนะนี่สีทองแบบนี้ออกมาใบใหม่ก็ด่างสวยนะกระถางนี้เจขอราคาเพียงห้าร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งนะทุกคนเจส่งให้ฟรีเลยนะครับผมถ้าใครอยากได้ก็ ติดต่อสอบถามเจมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเจขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับผมมาต้นต่อไปครับ นี่ ฟิโลเดนดอนสตรอเบอรี่เชคนะครับผมเป็น นี่น่าจะเป็นวางข้อนะเจจำไม่ได้ละอันนี้ อ่า ก็จะใบยังยังใบเล็กอยู่นะนี่จะด่างประมาณนี้เลยนะครับผม นี่สตรอเบอรี่เชคนะครับใครยังไม่มีนะด่างประมาณนี้ใบใหม่ก็เปิดมาสวยนะนี่อ่า ถ้าใครอยากได้นะเจขอราคาเพียงสี่ร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งไปเลยนะครับผมต้นนี้ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อเจมาได้เลยสวยๆแบบนี้เลยเอาไปในราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งเท่านั้น ต้นต่อไป กุมารแดงเรียกทรัพย์นะครับผม กุมารแดงเรียกทรัพย์นะนี่กระถางใหญ่ๆประมาณสิบนิ้วเลยทุกคน กระถางประมาณสิบนิ้วเลยนะนี่กุมารแดงเรียกทรัพย์นะนี่ใหญ่ๆแบบนี้เลย ใบสวยๆเงาๆใหญ่ๆนะแดงแบบนี้เลย อันนี้เจจะขอเป็นโปรค่าส่งเพียงห้าสิบเก้าบาทนะ กุมารแดงราคาสามร้อยเก้าสิบบาทจะขอราคาค่าส่งเพียงแค่ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะทุกคนถ้าใครอยากได้ก็ อ่าแคปรูปนี้นะครับแล้วก็ส่งมาทาง เพจ Facebook เจ แล้วก็ ทางไลน์ก็ได้ทางไลน์ก็ได้นะครับผม นี่นะครับมา ต้นต่อไปเลยครับ ตัวนี้เป็น Florida Ghost Mint นะ Florida Ghost Mint สีมิ้นท์ด่างสวยๆแบบนี้เลยทุกคนนี่แล้วเขาติดด่างมาด้วยนะทุกคนแหละเตรียมต้นนี้มาขายนะเป็นไม้ตอด้วยแล้วหน่อเขากำลังออกมาใหม่ด้วยนะนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะนี่ สามร้อยเก้าสิบบาท ขอค่าส่งบวกเพียงห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะต้นนี้ นี่ปกติเจจะส่งอยู่ค่าส่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะแต่วันนี้ขอจัดโปรพิเศษค่าส่งเพียงห้าสิบเก้าบาทแค่นั้นเอง อ่าถ้าใครอยากได้ก็ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับผมสีสวยๆแบบนี้นะแถมเป็นไม้ตอด้วยนี่ เอาไปตัดทำจำนวนกันได้เลยนะนี่ ต้นต่อไปครับ ฟิโลเบอร์กิน สีขาวๆสวยๆแบบนี้เลย นี่ ใส่กระถางขาวสวยๆแบบนี้ให้เลยด่างสวยมากด่างแบบนี้ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่าส่งเพียงห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะถ้าใครอยากได้ก็ แคปรูปนี้เลยฟิโลเบอร์กิน นี่ ต้นต่อไปครับสนีจันหอมนะนี่ อยู่ในกระถางหกนิ้วแบบนี้นะฟอร์มสวยๆใบเงาๆสวยๆนะแล้วต้นเนี้ยเขาลักษณะพิเศษคือเขามีกลิ่นที่หอมมากแค่รดน้ำเขาก็หอมนะ อันนี้เจเจจัดแบบว่าให้รวมส่งไปเลยสามร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งไปเลยนะครับต้นนี้ถ้าใครอยากได้ก็แคปมาเลยอ่า มาต้นต่อไปครับนี่นำเสนอมากเจนำเสนอต้นนี้มากเป็นกวักพระพรหมลายพรางนะนี่ ใบนะครับเขาจะเป็นลายพรางแบบนี้เลยลายด่างสวยๆลายด่างพรางแบบนี้เลยนะนี่ ต้นนี้นะฟอร์มสวยมากเลยทุกคนต้นนี้ฟอร์มสวยมากอันนี้จากกระถางเล็กอันนี้จากกระถางกระถางเล็กนะครับผมประมาณหกนิ้วนะนี่ อ่าสวยๆแบบนี้เลยฟอร์มแบบนี้ทุกคนเลี้ยงอีกนิดนึงก็ไปตั้งแม่แล้วนะนี่สวยมาก ใบเงาๆแบบนี้เลยอันนี้ไปในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาท ขอจัดโปรนะครับเป็นค่าส่งเพียงห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับผมอันนี้ถ้าใครอยากได้ก็แคปรูปนี้ไว้เลย มาที่ต้นใหญ่ต้นต่อไปนะเป็นพระพรหมลายพรางตัวนี้ตัวใบใหญ่นะตัวนี้เขาจะใหญ่กว่านะเดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะเดี๋ยวเจเทียบให้ดูว่าเขาต้นใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้นะนี่เขาต้นใหญ่กว่าตัวนี้นะอ่า ตัวนี้นะครับใบก็สวยมากเลยนี่แต่จะมีตำหนินิดนึงนะนี่จะมีตำหนินิดนึงขอคนที่รับได้นะนี่ อ่ะตำหนิประมาณสองใบนะแต่ว่าต้นเขาใหญ่ไงทุกคนแล้วก็มีหลอดใหม่ออกมาแล้วราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาท แล้วก็ขอบวกค่าส่งนะครับ ค่าส่งเพียงห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนี่ถ้าใครอยากได้ก็แคปไว้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะอ่ะ มาที่ต้นต่อไปกันเลยครับผมนี่ภูแอปเปิลกอสวยๆแน่นๆใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคนอยู่ในกระถางสี่นิ้วก็จริงนะแต่ว่าเขาใหญ่มากแล้วก็สวยมากทุกคนฟอร์มสวยจริงๆนี่ นี่ ถ้าสำหรับคนที่แบบว่าไม่ค่อยมีเวลาดูแลนะ เขาเรียกว่าเออหาแก้วแก้วเก่าๆก็ได้ครับหรือว่าเป็นแก้วกาแฟนะตามร้านยี่สิบบาทหรือแก้วถูกๆอ่ะหรือว่าแก้วที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยเอามาใส่แล้วรองน้ำให้เขาเอาน้ำใส่เขาไปเลยนี่ ใส่แล้วก็เลี้ยงเขาไว้ในน้ำเขาก็สามารถอยู่ได้เลย นี่ฟอร์มสวยๆแบบนี้นี่ใหญ่ๆแบบนี้เลยเนี่ยทุกคนสวยๆมาก สวยมากจริงๆนี่ แบบนี้นะ อ่ะอันนี้เจจัดโปรให้เลยเอาไปในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับผมถ้าใครอยากได้ก็แคปมาเลยนะเจมีให้เลือกนะนี่มีหลายกระถางเลยถ้าเกิดว่าใครอยากได้กระถางสองกระถางก็ ทักเจมาได้เลยนะนี่สวยๆแบบนี้เลย กระถางต่อไปนะ จะเป็นตัวนี้ครับ ออดิบด่างเหลืองอันดามันสวีชุมพรนี่ ลายเขานะครับนี่เป็นแบบนี้เลยทำไมเขาถึงชื่อเหลืองอันดามัน เพราะว่าด้วยความที่เขาด่างเป็นคลื่นเหมือนคลื่นทะเลแบบนี้นั่นเอง นี่ สวยมากครับผม เอาไปในกระถางละ สองร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งเท่านั้นนะครับทุกคนนี่เจจัดแบบรวมส่งให้เลยด่างสวยมากอันนี้เจคัดลายด่างมาให้เลยนะสวยๆทุกต้นนะแบบนี้เลย อันนี้ก็เลี้ยงน้ำได้เลยนะทุกคนเอาไปก็จับไปเลี้ยงน้ำได้เลยเหมือนบอนทั่วไปเลยนะแต่ว่าใน เอ่อในความคิดของเจแล้วก็ส่วนตัวของเจที่เจเลี้ยงนะเขาอาจจะชอบแบบว่าร่มรำไรทุกคน แล้วเขาจะออกสีดีมากเลยนะทุกคนจะออกด่างดีแบบนี้มาเรื่อยๆได้แบบนี้เลยนะ นี่ ถ้าใครอยากได้นะ ก็ ติดต่อสอบถามเจมาได้เลยก็แคปรูปแล้วก็ส่งมาในไลน์เจได้เลยนะนี่แล้วก็จะมีต้นใหญ่จริงๆต้นเนี้ยต้นใหญ่สุดเลยนะเจก็ให้ราคาเดียวกันเลยทุกคนด่างสวยมากนะนี่ เนี่ยให้เทียบสองต้นที่แล้วนะกับต้นนี้คือต้นนี้ใหญ่กว่านะเจก็ให้ไปในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งเท่านั้นนะครับ นี่ถ้าใครอยากได้ก็แคปมาเลยนะนี่ อ่าต่อไปต้นสุดท้ายนะนี่จะเป็นออมชมพูทุกคนกอแน่นๆใหญ่ๆทุกคนกระถางหกนิ้วอ่ะต้นใหญ่มากแล้วดูรากเขาดีทุกคน เนี่ยดูรากเขากอแน่นๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะนี่ <coughs> ขออภัยนะทุกคน นี่ แบบว่าประมาณสิบใบขึ้นเลยทุกคนแล้วใบใหม่ก็กำลังจะกางอีก สองถึงสาม ใบเลยนะนี่ เอาไปในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอารวมส่งไปเลยทุกคนนี่กอใหญ่ขนาดนี้ดูมือเจนะนี่ดูมือเจ เนี่ยทุกคนใบขนาดเนี้ย คุ้มมากเลยนะออมชมพูแต่ก่อนนี้เป็นไม้ที่แบบว่า ราคาเขาค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็ด้วยความที่ขยายพันธุ์ง่ายทำจำนวนได้ง่ายก็ตามกาลเวลาเลยนะครับแต่ว่ากอนี้ก็ยังถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะแถมได้ราคารวมส่งไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่ก็จะเป็นไม้ประมาณนี้นะครับที่เจนำมาขายที่งานบุรีรัมย์นะครับฝากบูธพี่ๆเขาขายไว้นะครับผมนี่ถ้าใครอยากได้หรือว่าสะดุดตากับไม้ต้นอื่นนะก็สามารถแคปมาให้เจดูได้เลยนะนี่ สำหรับวันนี้เจก็ขอ อ่าลาไปก่อนเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายนะครับผมสวัสดีครับ